จะกินข้าวได้ยัง ฮะ โตแล้วอ่ะ กินเองได้แล้วทำไมต้องป้อนตลอดเลย หืม กินข้าว เร็ว อยากไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม ถ้าเที่ยวต้องกินข้าวนะ ถ้าไม่กินข้าวแม่ไม่พาไปนะ ได้ยินปะเนี่ย หืม อย่าหลบหน้า ได้ยินไหม หืม หันหน้ามา ยูกิไปกินข้าว จะเดี๋ยวไปพาไปเที่ยวไปกินข้าวก่อน ไม่กินข้าวไม่พาไปนะ กินเองได้แล้วลูกโตแล้ว จะต้องให้ป้อนตลอดเลย รู้ปะเนี่ย ไปกินข้าวไป